โอ้ย มือเดียวพี่น้องเอ้ย มาเลย จักได้จักคน ป๊าด หมากแตงแม่ตานะ หมากแตงพุ่นน่ะนะ สมากระเดาะแท้นี่ ดินละสอย หากะได้ไฮ่หนึ่งพี่น้อง เอาก็ โอ้ ไหลลง ไหลลงเลย พายุไหลลงเลย ว้าย ว่าสี่ห้าคน เขาไผมากะเอา <laughs> โอ้ย สาธุ งามบ่ บ่ เป็นโงน เป็นโงนอยู่บ่
ข้าวงามพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ๊
โอ้ ป๊าดโธ่
ใช้ปีหน้าปีนี้นะ มาเฮ็ดนามานี่ นาต่อกันมาเห็นปีนี้ก็งามกะ
งามบ่นี่นะ หนักโยนๆ หนักโยนๆ บ่
โอ้โห ทั้งเจอทั้งจม
นั่น
พี่น้องเอ้ย
สะออนเด้เราอะ สะออนข้าวงาม เบิ่งลูก
บ่เห็นข้าวงามนาต่อกันแต่เก่าปีกะบ่ได้งามปานนี้ อันนี้เพราะว่าเป็นโงนอยู่ มันได้พันธุ์ข้าวแนวใหม่มาใส่
จังว่าคันแม่นใส่อันนั้นเบิดอันนี้ โอ้ย ไปแล้วผู้ โอ้ย โอ้ย ตก
ลูกผู้อีกได้นะ
ลูกข่อยตกคันนา บัดนี้ตกคันนาอีกแล้วนี่ นี่ นี่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ มันสิถ่างตาลูก โอ้
ตื่นมาแล้วเลี้ยวหาอิหยังก็บ่เห็นเฮ้ย
เอ้า เป็นหยัง
เนาะ เช้านี่เนาะ
เออ
จักว่ายังบ่ทันได้ออกมานะ ยังเลี้ยวออกมาควันไฟ
ข้อยก็ว่าคือเจ้าใด
ออกมาแล้ว โอ้ย
อันมันอันนั้นเนาะ มันโพดเนาะ ข่อยว่า ข่อยว่า เอ้า เขาเจ้าปล่อยสารพิษบ่จัก ข่อยว่า เอ้า อีหลีแหละ มันย่านมันมา โอ้ มาเอาจ่องไปเลยอยู่เอ้ย ผู้ จังให้ไฟไหม้มากะดิ
งามกะ เสือไม่เคย เคยโตเขาตาม
บ่
หน้าได้มาทิพย์ได้พอนี่
งามโพดงามโพด บ่แม่นว่าสิงามแต่ต้นแต่ลำ
งามบ่
แม่เบิ่งนี่ละทางหลังน่ะแม่ เบิ่งนี่ละทางหลังน่ะร้านน่ะ ของหมอกอยู่นะ <laughs> นางของหมอกอยู่ ตรงบ่ทัน
ตรงบ่ทันอีหลีเลยนี่
ไปพี่น้อง
ก็ได้เขางาม
งาม
เกี่ยวของงาม
เกี่ยวบ่ไปบ่มา มันงาม
ดึงหน้าดึงหลังอยู่นี่ แล้วสิเว้าบ่ได้หลายอย่าเว้าเด้อ
สิลงหยังก็ลงได้บ่
เคยเห็นว่าเขางามก็ได้
ขึ้นมาบุไป
ห่วงกะเกี่ยวบ่เต็มกำกะปวดแขนเลยโน้ย
เขานั่นก็สิงามยังบ่พอ
เอาเงินขายขี้ซี่ยายมาจ้างได้นี่
ขายนั่นก็ขายแล้ว ขายเป็นเงิน
เงินขายขี้ซี่ยาย เก็บอันเบิดปีมาจ้างคนเกี่ยวข้าว
แม่ประจมน้องเบิด ซื้อนั่นซื้อนี่เบิด ผู้น้องน่ะเบิดล้านหนึ่ง บ่ปากอ้างปากบ่ออก
เพิ่นขายขี้ซี่ก็อุ้ยเงินใกล้ เพราะว่าเสียบ้านจ้างเกี่ยวข้าวบาดนี้
พาลูกไปหาหมอเบิดเท่าไรก็บ่ปากผู้น้องนั่น แต่ลูกมีแนวคิด
ลูกเพิ่นมา มาเฮ็ดบัตร ไปตั้งแต่ไก่บ่ทันได้คัน สิว่าได้สันลูกเพิ่นก็ดิ
บัตรพาไปหาหมออีก
เจ็บหน้าเอิก เฮ็ดเวียกหนัก <laughs> บ่อยากหัวบ่ตกกันนา ก็ลุก
จะได้มาเอาที่ถึงมาเลย
เฮ้ย เออ ก็เอาคือนั่นนี่เฮ็ดหนทางรถ บ่ ข่อยสิเฮ็ดหนทางรถ ข่อยสิเอาทางพุ้น ทางนู้นมันเข้าโลโซ อันนี้มันเข้าคนละพันได๋
เข้าคนละแนวบ่
อันนี้เข้าจักเข้าอีหยังนี่นะ เม็ดในลายใหญ่ๆ นี่ เออ
โลโซเขาว่า
บ่แม่น โลโซนะ ตัวนั้นคือว่า มันเข้าพันธุ์ใหม่ พ่อทำเอามา
แล้วเอามาใส่อีกนะ
โอ้ย เขาไปปั่นข้าวแล้วเขาเอามา จักเอามาที่ไส
จักกระบึ้งกระจื้อบ่แม่นสิเฮ้ย
บ่
คือเขาปอก เขาอันนี้ก็ดอกคำแตก
ครั้งแรกที่ใส่ ข่อยก็ยังว่ามึงงาทู่สมางามแท้ ข่อยก็ว่า เป็นโง่น เป็นโง่นอยู่
เขาเกิดหน้าขึ้นบ่
มันก็บ่งามปานนี้
เกิดหน้าขึ้น
ปีนี้ดิลีลอนะ
ซื้อหมอผู้ซื้อปลาสอบ
บ่ บ่ฮอด คันฮอดก็สิ 10 สอบเด้ไป
อันว่าซื้อ 13 สอบ คือเอาไปใส่มันนี่เด้อ
เอาไปใส่มัน ปุ๋ยน่ะไปใส่มันสี่สอบพุ้น บ่ มันเป็นนำปีนำช่วงมัน
แล้วว่าปีก็มีได้งาม
อยู่เอ้ย ตกเลยลูก ป้าก็ยังบ่ทันได้ขึ้นมา
เกี่ยวข้าวบ่
บ่ ເພິ່ນງົວເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ເຂົາເອງປີນີ້ວ່າໄຄແນ່
ພາດຫົວຫຼານຊະໄດ້ແມ່. ຢູ່ນະ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນຫັ້ນນະ.
ໂຍ ເບິ່ງຫຍັງອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ຄົນຂີ້ຮ້ອນ. ໄຂ້ຮັກອັນນັ້ນເດ້ ຮັກບໍ່ຢູ່ຊື່ໆ ໄຂ້ນີ້ ແຕ່ມັນບໍ່ຢູ່ຊື່ໆ ມັນໄຂ້ນະ ມັນບໍ່ແອບ ບໍ່ຫຍັງ ບໍ່ສົນຫຍັງອີກ. ໄປ ໄປ ໄປລູກໄປ. ໄປໄດ້ໝາກແລ້ວ ຄ່ອຍໆໄດ້ມາພຸ້ນຈົກຫັ້ນ. ໄຜກະສະອອນນັ້ນ ເຂົ້າໃນນາເຮົາ. ເປັນໂງນເປັນໂງນຢູ່ ໃຜກະເດ. ເອົາ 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 ເອົາ
ລົງກ່ຽວ ລົງກ່ຽວ.
ຫາກະເຮັດປີນີ້ແລ້ວ. ແດດຮ້ອນນີ້ເນາະ. ບັດມື້ວານເພິ່ນວ່າລົມໄດ໋ ມື້ວານນີ້ ພັດບໍ່ມີແດດມື້ວານນີ້.
ເອີຍ
ແດດເດ້.
ເຫຼືອໄປໃສ ເຫຼືອໄປໃສ ໃສກະໂອ້ຍ. ຜູ້ເບິ່ງໄປໃສກໍແມ່ນຂາຍ. ຢູ່ ຢູ່
ນີ້
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ຫາກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ປານີ້ກໍເອົາມາຄືເກົ່າປາ.
ເຫຼືອໄປໃສກໍແມ່ນຂາຍເອົານະ. ນັ່ງກິນເຂົ້າບໍ່ ນັ່ງຄາຕີນບໍ່?
ໂອ້ຍ ອັບປຶບເລີຍແລ້ວ. <laughs> ກະຫຍ້ານີ້ງອມໆໆໆ ກົ້ມຢ່າງດຽວ ບໍ່ສົນໃຈອີກ.
ໄປເສີຍ
ໆ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຊອກ ເຈົ້າເອີ້ນ ເອີ້ນລົງໄປ.
ໄປເສີຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຊອກເຈົ້າອີກ. ເອີ ມື້ລາວຊິເສຍນັ້ນ ເພິ່ນອຸ້ມມັນຈັກແນວໃດໄຫ້ ຈັກຊິເປັນອື່ນ.
ມາເພິ່ນຊິເວົ້ານະ ເຈົ້ານະບໍ່ໄດ້ເວົ້າ. ເອີ
ໂອ້ຍ ນັ້ນໆໆ ລູກ ມັນຊິຫົວສາກ. ເບິ່ງແດ່ ຜົມປຽກ. ໄປເມືອອາບນ້ຳປະ ເມືອ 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 ເມືອປະ. ໄດ້ມັກໄດ້ຄັນໄດ້ຫຼິ້ນນີ້. ຫຶ ຫຶ ໄລ່ຄຸບຫຍັງ <laughs> ແມງມັນ.
ມັນອາກາດເຢັນຄືເກືອເຂົາ ມັນຊິຂ້າເນາະ ໄຂ້ແນ່
เกี่ยวไว้แล้ว แล้วก็ให้แม่เฒ่ามึงน่ะก็มัดก็ชุกอยู่เอ้ย เดือน
เดือนหนึ่งบ่
เอามาเกี่ยวซอยเขาก็ข้ามขาไปเกี่ยวซอยเขาเด้อ
โอเคพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องน้องพายุ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง